เมื่อก่อนนะคะมีปัญหากับผมทุกวัน ผมร่วงติดเต็มหวีเลยค่ะหล่นเต็มห้องน้ำเต็มห้องนอนเลยค่ะใช้อะไรก็ไม่ดีขึ้นนะคะที่เขาว่าดีก็ใช้ตามหมดยิ่งสระผมผมก็ยิ่งร่วงบางยี่ห้อคันด้วยค่ะก็เลยหาซื้อมาลองใช้เรื่อยๆเลยค่ะก็มาถูกใจตัวนี้ดีที่สุดนี่เลยค่ะไลโอเขาจะมีแชมพูครีมนวดแล้วก็สเปรย์ค่ะก็ใช้มาสักพักหนึ่งรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะผมที่เคยร่วงมากๆนะคะแต่ตอนนี้ร่วงน้อยลงและมีลายผมเล็กๆเนี่ยขึ้นมาใหม่เยอะเลยค่ะใช้ต่อเนื่องนะคะรู้สึกว่าผมมันหนาขึ้นสุขภาพผมก็ดีขึ้นค่ะใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะดีและเห็นผลตอนนี้หมดกังวลเรื่องผมร่วงผมบางไปเลยค่ะสุขภาพผมตอนนี้นะคะหนานุ่มและแข็งแรงมากๆเลยค่ะ